สวัสดีค่ะ วันนี้ Mae Kob ก็จะมารีวิวนะคะ กระเป๋าชิ้นเล็กของ Coach นะคะ อันนี้จะเป็นคล้องมือนะคะ คล้องมือไซส์6นิ้วนะคะ เป็น1ซิป6นิ้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น กระเป๋าสตางค์นะคะ แบบ3พับ สำหรับ พกสะดวกสะดวกนะคะ ใบนี้ Mae Kob ใช้งานมา เรียกว่าเป็นปีแล้วนะคะ ชอบมากนะคะ ชอบความ คอมแพคของน้องแล้วก็การใช้งาน นะคะ เวลาเราจะใส่กระเป๋าสะพายใบไหน น้องจะใส่ได้ทุกใบเลยนะคะ เรามาดูใบนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ใบลูกรัก <laughs> เผื่อใครที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์อยู่นะคะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นะคะ ก็จะได้เอาเป็นข้อมูลนะคะ ประกอบการตัดสินใจค่ะ มาดูที่ความกว้างของน้องนะคะ ความกว้าง กลับด้านให้คุณผู้ชมเห็นดีกว่า อยู่ที่ 4 นิ้วนะคะ ความสูงของน้องค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วเช่นกันนะคะ หลังจากพับแล้วนะคะ ส่วน เวลากางออกนะคะ กางออกก็จะ วัดจากขอบ ทั้งสองฝั่งนะคะ อยู่ที่ 10 นิ้วพอดีค่ะ 10 นิ้วนะคะ อุ้ย <laughs> กลับหัวนะคะ10 นิ้วพอดีค่ะ เรามาดูกันว่า น้อง มีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ใบนี้จะเป็นแคนวาสนะคะ ด้านนอกแคนวาสลายC ของ Coach หรือว่า signature ของเขานะคะ สีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลตัวนี้น่าจะเป็นน้ำตาล คาราเมลนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลเข้มกาแฟเนาะ ส่วนด้านนอกนะคะ ด้านนอกของน้องตัวพับนี้จะเป็นหนังนะคะ เป็นหนังสีน้ำตาลเรียบๆค่ะ แล้วก็จะมี ตัว โลโก้ของ Coach นะคะ เป็นรูปม้า แล้วก็จะมีตัวหนังสือเขียนว่า Coach นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น มีซิปค่ะ น้องจะมีซิป ซิปตัวนี้ขยายได้นะคะ เป็น เปิดออกมาแล้วจะขยายด้านข้างนะคะ ใส่เหรียญหรือว่าจะใส่สลิปใส่ อะไรที่เล็กๆน้อยๆได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ Mae Kob ก็จะไม่ค่อยพกเหรียญไว้ในกระเป๋าสตางค์เพราะว่ามันจะหนัก แล้วก็ ความที่เป็นโลหะของเหรียญค่ะ จะทำให้กระเป๋าเราเปื้อนนะคะ ซับในด้านในเนาะ ก็เลยส่วนมากจะไว้ใส่สลิปใส่อะไรเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ แต่ถ้าใครสะดวกที่จะพกเหรียญหรือว่าแบงค์อยู่ในใบเดียวกัน อันนี้ก็สะดวกมากนะคะ ใส่เหรียญได้เยอะพอสมควรค่ะ ส่วนด้านในนะคะด้านในของน้องก็จะเป็นแบบนี้เปิดออกมาก็จะมีที่ใส่บัตรนะคะใส่บัตรฝั่งนี้ก็จะมี3ช่องนะคะแล้ว ตรงนี้ก็สามารถใส่ได้อีกนะคะ ฝั่งนี้ ใส่ได้อีก1ฝั่งนี้ได้อีก3นะคะ1 2 3แล้วก็ข้างบนนี้อีกรวมทั้งหมดใส่แบบไม่ซ้อนนะคะก็จะได้ประมาณ6 7 8 9ใบเลยทีเดียวนะคะถ้าใส่เต็มทุกช่องช่องละใบนะคะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ เห็นไหมนี่ <laughs> ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ใส่แบงค์ไม่ต้องพับเลยนะคะแบงค์พันก็ใส่ได้นะคะแต่วันนี้ Mae Kob จะสาธิตให้ใส่แบงค์เอาบังเอิญวันนี้ไม่มีแบงค์พันเนาะจะมีใหญ่สุดก็แค่แบงค์500นะคะแบงค์100แบงค์20นะคะ เราก็จะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะใส่ได้สบายๆนะคะไม่ต้องพับเลยนะคะใส่ได้เยอะพอสมควรนะคะ Mae Kob จะไม่สาธิตวิธีใส่บัตรให้ดูนะคะเพราะว่าก็ใส่ปกติช่องบัตรเครดิตบัตร ATM มาตรฐานทั่วไปใส่ได้หมดนะคะ ค่ะพอปิดแล้วก็ประมาณนี้นะคะ พอเทียบกับฝ่ามือ นี่เต็มฝ่ามือพอดีเลยนะคะ ขนาดกำลังดีมากนะคะ Mae Kob ชอบมากและเบามากน้องน้ำหนักเบามากใส่ได้เยอะ น้ำหนักเบาใส่บัตรที่จำเป็นได้เพียงพอเลยทีเดียวนะคะสำหรับการพก ในชีวิตประจำวันนะคะเรียกว่าเป็นลูกรักเลยชอบมากนะคะใบนี้แนะนำนะคะถ้าใคร สนใจนะคะราคาไม่แพงด้วยนะคะงาน ตัวนี้ราคา อยู่ที่หลักพันนะคะไม่แพง Mae Kob ใช้งานมานะคะ งานของเขาคุณภาพใช้ได้ทีเดียวค่ะ ทนทานนะคะแล้วก็ใช้งานได้ดีนะคะสะดวกในราคาที่จับต้องได้นะคะค่ะผ่านไปนะคะใบแรกกระเป๋าสตางค์ อันนี้เราจะมาพูดถึงน้องอีกใบหนึ่งนะคะสำหรับกระเป๋าคล้องมือนะคะคล้องมือไซส์ S นะคะถ้าส่วนใหญ่ที่เรียกกันเนาะไซส์ S แล้วก็1ซิปนะคะเพราะว่ามี เปิดใช้งานได้1ซิปนะคะเป็นไซส์6นิ้วค่ะ ใบนี้ Mae Kob ยังไม่ได้ใช้นะคะเพิ่งมาเนาะเพิ่งมาถึงนะคะ ก็ จะมี care card นะคะ มี care card มี care card มานะคะแล้วก็จะมีป้าย tag นะคะที่เขาให้มาเนาะ คราวนี้วัสดุนะคะก็จะเป็น canvas สีดำอันนี้ไม่มีลายสีนะคะพื้นสีดำแต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น limited ช่วงคริสต์มาสนะคะจะมีดาวสีชมพูมีดาวหางด้วยนะคะแล้วก็ตัวโลโก้ Coach หรือว่าป้ายยี่ห้อของเขานะคะตัวนี้จะไม่มีเหล็ก จะไม่ได้เป็นเหล็กนะคะแต่จะเป็นตัวสีทอง ปั๊มลายลงไปนะคะเป็นตัวพิมพ์ลายนะคะสีทองอันนี้ไม่แน่ใจว่า ถ้าเราใช้ไปนานๆนะคะเสียดสีเยอะๆน้องเขาจะลอกหรือเปล่านะคะ ความรู้สึกของ Mae Kob ว่าเป็น ตัวโลหะดีกว่านะคะจะคงทนกว่าแต่ว่ามันก็เป็นแล้วแต่รุ่นนะคะที่เขาผลิตมาเนาะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสค่ะก็สวยนะคะสำหรับตัวนี้โอเคเลยทีเดียวนะคะงานสวยค่ะ ข้างในนะคะของน้องก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยไม่มีอะไรนะคะเป็นช่องโล่งๆแล้วก็ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้น้องจะเป็นช่องใส่การ์ดได้2ใบนะคะ ใส่การ์ด2ใบถ้าซ้อนก็น่าจะได้ถึง4ใบเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ สำหรับการใช้งานถามว่า ใส่โทรศัพท์มือถือได้ไหมไม่ได้นะคะ ถ้าจะได้ก็น่าจะเป็นรุ่น iPhone 5 หรือว่า iPhone 6 อันนี้ได้ค่ะแต่ ต้องไม่ใส่เคสนะคะเพราะว่าน้องจะ ความกว้างของฐานน้องแค่6นิ้วเท่านั้นเองนะคะลองมาวัดดู6นิ้วจริงไหมเขาเรียกกันไซส์ S 6 นิ้ว นี่นะคะ ฐานน้องจะ6นิ้ว 6.2 นิ้วนะคะนิดๆแล้วก็ความสูงของน้องค่ะ อยู่ที่4นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นน้องจะสะดวกแค่ใส่แบงค์หรือว่าใส่ถ้าใครไม่เอาไปเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะก็จะใส่พวกลิปสติกแป้งหรือว่ากระดาษทิชชู่แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ได้นะคะเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ที่เสริมเข้าไปอีกทีในกระเป๋าสะพายนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนาะคนก็จะชอบเอามาใส่สตางค์แทนกระเป๋าสตางค์มากกว่านะคะเพราะว่า น้องจะคล่องตัวนะคะใส่บัตรใส่อะไรได้แล้วก็คล้องแขนไปได้เลยนะคะ เบามากนะคะน้ำหนักน้องจะเบานี่นะคะ Mae Kob จะลองใส่เงินให้ดูนะคะอันนี้เงินพับครึ่งนะคะก็ใส่ลงไปได้พอดีนะคะนี่พอดีเลยนะคะรูดซิปได้ไม่ติดนะคะ รูดซิปได้ไม่ติดเลยนะคะ นี่ แล้วบัตรก็ใส่ได้ในช่องนี้นะคะหรือถ้าไม่พอก็ใส่ช่องเงินได้เลยนะคะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการใส่ใบเดียวครบจบทุกอย่างในนี้นะคะก็แนะนำใบนี้นะคะคล้องมือ S1 Zip ของ Coach ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ Mae Kob ก็คงจะมารีวิวน้อง ใบเล็ก2ใบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้า เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะขอบคุณค่ะ